โอ้โห ไม่ดูแม่มึง
เออเออมันจะเอาหนูมันจะเอาหนูมันจะหนู
เฮ้ย นมสดมานี่มึงอะ เฮ้ย คิวนี้เราต้องได้ เพื่อน ใครได้วะ โอ้มันได้ว่ะมันจะอัพยศแล้ว เล่นลิงไหมเล่นลิงไหมทุกคน
แล้วแต่ดวงปะล่ะ
นี่ไม่เป็นนะ
เออใบมั่วๆเนี่ยมั่วมั่วตัวตัววิ่งให้แม่งให้มึงเต็มป่าอุกาอุกาลิงแล้วบุดี
ว้าวว้าวว้าวที่เขาไปทำฟาร์มเยอะแยะ
เฮ้ยมันสร้างความเสียหายลดลงอ่ะว่าแล้วทำไมอะไรวะ buff สร้างความเสียหายบวกอีกสิบ
เอ้า
เอ้า
เอาแล้วทำไมได้โล้นเนี่ย
พี่ชนะ
กดดูเฟซมาหาพ่อเวรกรรม
กูกูก็ไม่คิดว่ามันจะได้เหมือนกัน
เออกูอยากเล่นลิงทำไมกูต้องมาเล่นเวลาหลุดชุดรัดไข่วะนี่แล้วใครได้เป็นผอ skin แบกเพื่อนนั่นแหละ
ตื่นเป็นตัวเนี่ยเนี่ยโอ้ดูตัวดิ
โอเคเพื่อน โอ้โหถ้าเอาลิงมาก็ตายหาอยู่ดี
ตัวนี้อย่างน้อยไม่โดนดอกแต่เว้ยอย่างน้อยนิดนึงได้นิดนึง
อืมโอ้โห
พอเลนโยนดอกปุ๊บเราวิ่งกลับ
เชื่อกูเหอะว่าพวกนี้มันไม่ได้ปลาดอกเป็นทุกตัวหรอกดูจากโล่แล้วอะดังนั้นเราอย่าไปกลัวไปลองผอ
มันโยนดอก
เดี๋ยวเราต้องห้าคิวไม่ใช่เหรอครับ
ไม่นะครับ skin มันแบบแตกต่างไง
ไม่รอบเมื่อกี้ก็ห้าหรือเปล่าสามสองเหมือนกันนะ
ซ้ายสองขวาสองแบ่งเป็นเกณฑ์ครับเป็นเกณฑ์ครับแปะ โชมือขึ้นบนมูนมูนโชมือขึ้นบกไปเอ้ยเต้นอ่ะเฮ้ยมันมันห้าวอ่ะอู้อู้อู้ อู้ เอามันแจกว่ะ
ชิเล่นไม่เป็น
อ๋อโอเค
อย่าดิ
โอเคโอเคเดี๋ยวรอรอซื้อก่อน
Yeah, boy.
โอเคโอเค ได้ไอเนี้ยมันจะเชิงแบบตายก่อนแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งมาลำแล้วเอาไปลง TikTok ไอเนี้ยมันทำทรงตึงเว้ยแต่แล้วสุดท้ายมันเป็นไงล่ะท้ายเป็น
ก็ตึง
ก็ตึงกันนั่นแหละกระดึบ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 
หนูได้ first blood ตลอดเลยว่ะหนูไม่โคตรตึง
กระดึบ เฮ้ยอย่าไปทำมันตัวนี้มัน friendly เพื่อนนมสอบคูณสาม แต่เพื่อนมึงไม่ friendly อ่ะ
ไม่ได้ cap ตอนมันบอกว่าอย่าดิ ข้ามมาอีกทีดิให้มันพิมพ์คำว่าอย่าดิดิ
อย่าพิมพ์อย่าพิมพ์โอ้โหฆ่ามันอีกทีด้วยนะ
ก็ไม่ได้ cap ไว้
เหลี่ยมไม่อันติมากันยังครับทุกคนเราเข้าไปหมุนพร้อมกันในบ้านมาเลยดีกว่า พร้อมหรือเปล่าครับ skill หนึ่งเข้าไปนะครับ นับนะครับนับอ่าโหคุณเนยว้าว passive ใช่ไหมเมื่อกี้ passive เดี๋ยวเพิ่งไปเตะคลิปนะพอเราเข้าไปด้วย skill หนึ่งแล้วเราใช้ passive เตะมันแล้วค่อย ulti
อะไรไม่รู้เลยไม่เป็นไม่อยากเล่น
สาม เข้ามาเตะ เตะเตะเตะ ถอยออกมานั่นแหละแค่นั้นแหละ step
เล่นไม่เป็นอ่ะตัวอะไรวะไม่เอานะ
โทษ โทษชนะเลยชนะเลย
เล่นไม่เป็นอ่ะ
ไม่เป็นไรมุม
สุด
โดนลิงเข้าไปก็ไม่ต่างกันเอ้ยหรือว่าจะเดินเล่นลิงได้วะ
ไม่เป็นเจ้าตัวเลยพี่
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไมยังทน
เพราะหนูฟันเข่าแค่นั้นแหละ skill ไม่เน้นเน้นฟันเข่า
พุ่งเข้าไปแล้วกดสองแล้วก็ถอยกลับมาแค่เลยก็ได้เรื่อย
เออแค่นั้นเลยก็ได้ หรือว่า ulti มันจะเสร็จแล้วมันก็กดหนึ่งกลับมาได้ณจุดเดิม
โอ้ยดูดิดูดิ
เฮ้ยนี่เท่มากเลยอ่ะตอนวิ่งตอนวิ่งแล้วมันมีแสงอ่ะขอปอกอีกแบบหนึ่งได้ไหมมึงไม่ตีกู เอ้ยกูไม่ตีมึงมึงก็ตีกูอย่าไปสนใจมันเอ็มตีคลิปไปแล้ว ไม่ตีมึงก็ได้กูไปตีเพื่อนมึงแล้วกันตรงเนี้ย เล่นมันเอ็ม เล่นมันเอ็มไอ้ skill มันเอ็ม โอเคนะครับฝั่งเขาโยนกันเองนะครับไม่เกี่ยวอะไรพวกผมนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยช็อตนี้ด่าผมไม่ได้มันอยู่ในป่าเรานะครับฟอร์เรนอยู่พุ่มตรงนี้ครับตรงนี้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 ครับหนึ่งตัวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใกล้ตายเต็มทนแล้วครับนั่นแหละครับไอเด็กมันโยนว่าหนุกอยู่คนเดียว รำหมอรำ โดนเปิ้ล report แน่มึง ไม่ดู เฮ้ยเขามี TikTok ด้วยว่ะชาคริส โอ้โห ไม่ดูแม่มึง แปลให้เลย
เราจะฆ่ามันไหม
ไม่ต้องฆ่ามันปล่อยมันเราถือว่าเราจะไปเกิดกับมันแล้วกันมันโยนน่ะด่าด่าฝั่งมันเองด้วยน่ะแต่ฝั่งตรงข้ามบอกให้ฆ่ามันเลยไม่ต้องฆ่าปล่อยมันอยู่นั้นให้มันเต้นบ้าคนเดียว เอาจริงกันได้ปะมันง่ายเกินอ่ะนี่ปลุกใจมันก่อนนี่แหละมันน่าจะเลิกโยนละเพื่อสังคมเกมที่ดีขึ้นอย่าโยนเกมนะครับ
ฟอร์เรนจะโยนดอกใส่จะได้เห็นไหม
อีอี ขอหนักหนักไหนขอดูหน่อยดิฟอร์เรนนี่เขาล่ำลือ Health โกงใจ ulti สภาพมันก็ต้องใช้ได้ทุก skill หรือเปล่าล่ะครับ
ไม่ตายเมียนตีเอามันเอามัน นี่อ่ะ
เฮียเด้อไหนเจ้านายบอกแล้วไม่เป็นวะ
ไม่เป็นอ่ะ
ไม่เป็นเหรอใช่เหรอเอาไปสองคิวอะนะ
สองคิวเองอะนะ
นี่ก็สองคิวเหมือนกัน
ปกติได้ยี่สิบคิว
เออปกติได้ยี่สิบ
<laughs>
เฮ้ยตอนนี้ผมเป็นผอหรือเปล่า
ไม่นะไม่มีใคร
อืม
ไม่มีใครยอมรับอะดิประเด็น
อืม
เอาให้เอาให้ดูดีนะ
คิวไงครับคิวอะคิวใช่ไหมครับเจ้าเนย
ตามหลักแล้วมันต้องสิบคิวสิบคิว
อะไรนะ
อ่า
เอาดูดิ
พูดเองนะครับพูดเองนะ
สิบคิวครับถึงจะได้เป็นผอน่ะ
เอาพูดเองนะครับ
เฮ้ยดูดูฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามลำล
เออเออมันจะเอาหนูมันจะเอาหนูมันจะเอาหนู
เฮ้ย นมสดมานี่มึงอะ เฮ้ยคิวนี้เราต้องได้เพื่อน ใครได้วะ โอ้มันได้ว่ะมันจะอัพยศแล้ว
วิ่งทางตรงไปเลยไม่ต้องทำท่าหรอก
โอ้โห
อุ้ย
มานี่นี่นี่วิ่งให้พร้อมกัน
เนี่ยวิ่งวิ่งจากตรงเนี้ยไปป้อมนู้น
ไม่ ไม่สามสองหนึ่ง
ำโอ้มัน
ไม่เคยได้ถ่ายดีกูพูดแค่นี้ เคลียร์มาทั้งหมดก่อนจะได้ถ่ายปอกอย่างสงบสุข
ไอ้ที่ดูก็พยายามโยนดอกอะแต่พวกกู
โอ้คนจะจะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ออกขวานะ
โอ้
ชีวิตกูนี่อยากมีบอทนะพวกมึงอะ ท้อว่ะเห็นเอาจริงตั้งนานแล้ว
Two thousand years later.
ขอยืนล่างสุด โอ้กูว่าไม่ได้ถ่าย ออกขวาเลยสามสองหนึ่ง โอเค ได้แล้วแหละ
เนี่ยโอ้โหลูกฝุ่น ไอ้เนาะ
อ่าขอตำแหน่งผอไปนะครับ
ตำแหน่งเกือบล่วงนะครับเนี่ย
อ่า
ลาดครับลาดครับ
เป็นคิวแล้วครับ
นะลาดครับ
ไม่ได้รัดนะครับไม่มีรัดนะครับ
อ้อนวอนซะ อะไรคือมุวะ
เขาจะมุมุหรือเปล่า
ทรมาน
ช่วยกูได้ไหม กูไม่อยากตาย thank you เมื่อกี้เต็มที่แล้วสุดๆเลยแบบเข้าไปต่อยรัวร้อยสามสิบห้าหมัด แต่ไม่สามารถที่จะหยุดมันได้จริงๆ ชงสิงไทยเทงตง โอ้ยอยากรู้มากเลยในห้าคนนี้ใครเป็นต้นเหตุในการทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นดูครับนี่ต้านกายภาพต้านกายภาพต้านกายภาพถ้าเอ็มห้าตัวยังพอไหวยังพอสู้กับเราไหวอยู่ฝีมือแบบเอ็มเล่นฟอร์เรนห้าตัวฝั่งนั้นก็พอลำได้อยู่
ตัวเดียวก็ลำได้ละ
<laughs> อยู่ในพุ่มนะระวัง เพ่นกันละ มันเริ่มถึกกว่า คิดภาพมันออกของโอ้บนบนบน มันเอาสองป้อมแน่เลยวะกูแทบจะไม่ต้องเลื่อนดูเลยว่าชนะอยู่ตรงไหน ตัวไหนมุ่งป้อมตัวนั้นแหละ ชานาครับ
แล้วยังไม่สนใจคีป ไม่ไม่เอาแล้วคีป
ไม่กงไม่กันละบ้าน ลำอย่างเดียว อย่าไปดีบ้านมันเด้อ
ระวังดูบ้าง
<gasps>
ย่าย้อยของชิ้นสุดท้ายไม่ออกเลยมีเงินปะ
โอ้มีทำไมไม่ออกวะ <laughs> ดีนะที่บอกเดี๋ยวโดนเด็กด่าอีก
<laughs>
ตีไม่ออกของวะ
รำคาญว่ะ
แล้วเนยไปตีสอดดิไปเข้าไปแปะให้ปิด
สภาพที่สุด
ให้ปิดภาพสวยๆไป อืม แค่นั้นอย่าไปทรมานเขาอีกเลยเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่ากดตัวมาเมื่อไม่พร้อมและเพื่อนไม่พร้อมถ้ารำไม่เป็นก็อย่ากดมานะครับเพราะว่ามันจะทำให้ชิบหายกันอย่างนั้นนะครับ
ฝั่งเขาก็ ฝั่งกูไม่พร้อมแล้วนะแต่ฝั่งเขาคือไม่พร้อม
ฝั่งผมยังมั่วแล้วนะตอนแรกจะเล่นริงมาเล่นเฟด แล้วเจอฟอเรนคิดว่าไม่ไหวละแล้วสุดท้ายก็ไหวสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ